เช็คอินขอพรที่ฮ่องกง เพิ่งกลับมาจากทริปสหรัฐอเมริกาไม่ทันไร ล่าสุดนางเอกซุปตาร์เบลล่า ราณีโบกมือลาเมืองไทยบินเที่ยวอีกแล้วจ้า รอบนี้สาวเบลล่าไปกับคุณแม่ ผู้จัดการส่วนตัว และบรรดาแก๊งเพื่อนสาวคนสนิท เช็คอินที่ฮ่องกงทำเสริมความปังณชีคองเทมเพิลโดยสาวเบลล่าได้อวดภาพ พร้อมแคปชั่นระบุว่าฮ่องกงจ๋าพี่มาอีกแล้ว เอช เค เท่ากับสำเร็จ แต่ที่เป็นประเด็นและและแฟนต่างโฟกัสกันรัวๆ คือแคปชั่นของผู้จัดการส่วนตัวที่บอกว่ารอบนี้ดึงเพื่อนไปก่อน เอช เค กลับมาเท่ากับสำเร็จ งานนี้หลายคนอดไม่ได้ต้องเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบ อุ้ย แคปชั่นอะ รอบนี้ดึงเพื่อน รอบหน้าดึงแฟนงี้เปล่า รอบหน้าดึงใครนะ อุ้ยยอแคปชั่น เร็วนี้ดึงแฟนไหมพี่พลอย แคปชั่นชวนคิด อุ้ยยอยรอบหน้าดึงแฟนไหมคะ กรีซแล้วรอบหน้าดึงใครคะ รอบหน้าดึงแฟนไป แคปชั่นทำเอาเขิน นางเอกสาวสายบุญ เบลล่า ราณี ต้องบอกว่าเธอ lucky in game และกำลัง in love กับวินชวิน เจียรวนนท์ทายาทแสนล้านเครือซีพี ตามข่าวลือที่หลายคนกำลังจับตามอง ก็ต้องรอฟังคำตอบจากเธอเอง เพราะเบลล่าบอกว่าความรักเธอไม่ได้ปิดบังแต่จะพูดในเวลาและสถานที่ที่เหมาะสม ในส่วนของงานนั้นเบลล่า เธอคือเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ที่แบรนด์ต่างๆ อยากร่วมงานกับไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เจ้าด้วยกัน ยิ่งในช่วงเวลาที่ละครพรหมลิขิต on air นั้น บอกเลยว่าเบลล่างานล้นเงินไหลมาเทมาจนหลายคนแซวว่าเธอคือเศรษฐินีที่ดินเศรษฐินีอสังหาริมทรัพย์ตัวจริง